สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อนุริศรีอุมขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์วันนี้ขออนุญาตเข้ามาบุกสวนของคุณซันฟานะครับเมื่อกี้เราไปดูทุเรียนใหญ่กันมาแล้วอันนี้มาดูทุเรียนชุดเล็ก นะครับรุ่นนี้เนี่ยครับ กำลังฉีดฮอร์โมนป้องกันฮอร์โมนแล้วก็กลุ่มป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ
อันนี้สวยมาก
ครับ โอ้โหเนี่ยครับ
โคนเบลเลอร์
โคนใหญ่แล้วก็เนี่ยครับทุกต้นเลย <laughs> ชุดการไหลของเขาจะมาแล้วครับ ไหลดีมาก นะครับออกไป เนี่ยครับระยะคืบที่บอกครับถ้าสมบูรณ์ระยะแรกจะแค่นิ้ว แต่เนี่ยคือระยะ1คืบแล้ว แต่ต้นใหญ่ที่เราไปดูหน้าบ้านนั้นคือระยะศอกนะครับคือขยายไปเป็นทีละเป็นศอกเลย นะครับแล้วอย่างที่บอกไปว่าตัวที่ฉีดเนี่ยเป็นตัว ปุ๋ยน้ำนะครับก็ ปลอดภัยนะครับไม่มีสารตกค้างไม่มีอันตรายเราสามารถอยู่ใกล้ได้นะครับจับได้ รวมถึงตัวฮิ้วนะครับก็เป็นในส่วนของกลุ่มไคโตซานชนิดพิเศษก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันไม่เป็นอันตรายนะครับ แล้วทางคุณซันฟาใช้ในส่วนของน้ำส้มควันไม้ในการป้องกันแมลงด้วยเท่ากับว่าสวนเนี้ยเป็นธรรมชาติเป็น ก็เรียกว่าเป็นสวนปลอดสารโดยแท้จริงเลยนะครับ ที่ทำเป็นปลอดสารก็จะมีของคุณประสิทธิ์อีกแปลงหนึ่งที่เราเคยไปถ่ายทำกันก็คือจะใช้ในส่วนของบิวเรียเมตาไลเซียม แล้วก็กลุ่มพวกไตโคดาม่าป้องกันเชื้อราแล้วก็แมลง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับจะเป็นธรรมชาติ 100% ฉีดเองได้ครับไม่ต้องไปจ้างใครฉีด
ดูโคนอันนี้สิคะ
โอ้โหไปเลยครับ <laughs> โคนใหญ่มาก โคนใหญ่มากครับต้นนี้
จานนี้ยอดแข็งกันแล้วต้องตัดออกเนาะ
ครับอันไหนครับใช่ครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยยอดมันแข็งกันนะว่าเนี่ย
ถ้ายอดแข็งต้องเลือกเลยครับครับเลือกเอาอันเดียวดีกว่าครับ
แข็งไหมคะ
อันนี้
ทรงสวยน่าเอาอันอย่างเงี้ยรักพี่เสียดายน้อง
<laughs> ก็ส่วนใหญ่จะดูตรงสุดใหญ่สุดครับก็ไว้ด้านนั้น นะครับฉีดก็จะฉีดเสยเข้าใต้ใบถ้าเป็นกลุ่มอาหาร หน้าใบหลังใบให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ผมยืนใกล้ๆได้เลยเพราะไม่ได้เป็นอันตรายครับก็ระวังเข้าปากเข้าจมูกเข้าตาแค่นั้นเอง แล้วก็ฉีดอย่างที่บอกครับช่วงเช้าๆ6 โมง 7 โมง นี่ <laughs> ดูยอดบนเข้าไป เดี๋ยวอีกรอบหน้ามาดูนี้ผมว่าน่าจะไปอีกเยอะแล้วเพราะโคนเขาขยายเต็มที่แล้วครับโคนนี่ดีมาก แล้วใบสมบูรณ์แล้วก็แมลงแปลกฮะช่วงนี้ช่วงฝนนี่หลายสวนนี่ ที่โดนกันหนักก็คือจะเป็นจักจั่นฝอยเขียวนะครับแต่แปลงนี้ไม่มีเลย นะครับก็จะมีกลุ่มแมลงปากกัดบ้างแต่น้อยครับเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณไม่ถึง 3% อันนี้ทรงสวย นะครับทรงเหมือนต้นหน้าบ้านเลยอันนี้ แล้วก็พอแต่งกิ่งช่วยอันนี้เล็มกิ่งเล็มกิ่งแขนงไม่หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
เนี่ยครับเล็มกิ่งแขนงเห็นไหมครับมันกลางโดยที่ไม่ต้องดึงเลยครับเนี่ยกลางโดยแบบเขาเรียกทรงมาตรฐานของทุเรียนเลยอย่างเงี้ย นี่โตไปเราก็แค่จัดฉัด1 2 3ขึ้นไปเรียบร้อยเลย หลายๆที่ถ้าไม่ได้แต่งกิ่งขนาดเนี่ยเขาจะตั้งๆนะครับแต่เนี้ยเห็นไหมครับบริเวณตรงโคนต้นเขาจะแต่งหมดเลย เนี่ยครับชุดนี้ผมให้ดูเนี่ยเขาจะแต่งทิ้งหมดเลยครับ บางคนบอกเล็กๆแต่งทำไมนี่ครับแต่งชุดนี้ออก พอแต่งออกหนักปลายก็จะกางสวยเลยครับ ไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปโน้มแล้วก็ ประหยัดปุ๋ยยาไปเกินครึ่งครับทั่วไปถ้าเราใบเยอะ กิ่งเยอะก็ฉีดก็ต้องใช้ฮอร์โมนต้องใช้ยาเยอะใช้ปุ๋ยเยอะนะครับ อันนี้แต่งกิ่งช่วยเนี่ยก็ทำให้กางดีแล้วก็ลดต้นทุนไปเกินครึ่งเลย อย่างล่าสุดที่เราไปทำที่แกลงนี่เรา ภูมิใจมากครับเพราะทั่วไปเนี่ยต้นทุนเขาจะอยู่ 35 บาทถึง 45 บาทต่อน้ำหนักต่อกิโลนะครับ ล่าสุดที่เราทำกันนี้เขาคำนวณมาเรียบร้อยและรวมค่าแรงรวมค่าทุกอย่างเขาเนี่ย ตกต้นทุน 15 บาทต่อกิโลเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยลงไปประมาณ1 ใน 3เลยถ้าใช้เป็นปุ๋ยสูตรรวมฮอร์โมนสูตรรวมแล้วก็ ประกอบกับการเทคนิคการแต่งกิ่งช่วยแล้วก็แต่งดอกแต่งลูกให้เหมาะสม ที่บอกว่าทุเรียนทุนสูงเนี่ยจริงครับถ้าเราไม่รู้หลักไม่รู้สูตรเนี่ยเขาก็จะใช้กันเยอะมากต้นทุนจะสูงมากแล้วก็ รอบการใส่ก็ต้องบ่อยต้องถี่นะครับแต่ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นกลุ่มอินทรีย์เคมีเนี่ยเขาจะค่อนข้างอยู่นานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่บ่อยต้นทุนก็จะลดลงมาพอสมควรเลย วันนี้ขออนุญาตพามาดู <laughs> เรื่อง การฉีดนะครับทั่วครับปล่อยเล็กแบบนี้เลย แล้วก็ฉีดเข้าต้นเข้าพื้นด้วยถ้าเรามีกลุ่มป้องกันเชื้อราเห็นไหมครับ